เนี่ยปิดนาน
โรงเรียนปิดนาน
โอ้
ปิดนาน
ยอมไป
ออกไปที่เนี่ยตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ไปตัวผู้
มันแปดสามตัวเนี้ย
สามพัน สามพันเจอสามหมื่นพอตอนนี้กลับไปเที่ยวแล้วไม่รู้มันไปราคาไปอยู่ดาวอยู่ตรงไหนก็งงเหมือนกันว่าเออเราไปทำให้สามพันสามหมื่น
ตอนนั้นนั่งซื้อไว้
ไปคืนก็ไม่ตอนนั้นเราก็ไม่ตั้งใจจะเลี้ยงหรอกคืออยากทำให้มันเป็นอาชีพคนอื่นให้คนอื่นไม่เลี้ยงไม่ได้เอาไว้ตัวนี้ไป ไปให้ลูกชายเลี้ยงที่บ้านสักห้าตัวนะตัวเมียตัวเมียห้าตัวตัวผู้ตัวมันพอแล้วที่ เลี้ยง เขาเขาถามเขาโทรมาถามจะได้บอกเขาได้ว่าเออก็เลี้ยงบอกไม่ได้เลี้ยงเลยบอกอ้าวทำไมไม่เลี้ยงบอกที่ไม่มี ทำไปทำมาก็เลยไปที่ อยู่บ้านไง
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะที่ชมอยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับผมนะวันนี้ผมน้าหน่อยตามไปเบิงมาอยู่ที่อ่าอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับผมนะอยู่ที่ฟาร์มแพะของพี่เฟื่องเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอ่าแบบจำหน่ายสายพันธุ์อีกท่านหนึ่ง แล้วก็พัฒนาด้วยการเอาพ่อเลือดร้อยนะครับผมนะมาทับกับแม่สายพันธุ์เลือดผสม เพื่ออ่าจะได้ลูกที่ออกมาในราคาที่ต้นทุนต่ำและสามารถอ่าแบ่งให้พี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะเข้ามาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะสามารถจับต้องได้ในราคาที่ ซื้อขายแบบสบายๆกระเป๋าพูดง่ายๆนะครับผมนะแล้วก็ที่นี่มีสังพันธ์สายพันธุ์เลือดร้อยนะครับผมพ่อร้อยแม่ร้อยอ่าพ่อพันธุ์นำเข้าจากนอกมานะครับผมนะแล้วก็ทับสายพันธุ์เลือดผสม เพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่รับชมทางบ้านนะครับผมนะพี่น้องเกษตรกรที่รับชมทางบ้านอยากจะโทรเข้ามาปรึกษาหารือกับน้าหน่อยทางช่องตามไปเบิ่งโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า เรายินดีให้คำปรึกษาท่านนะครับผมนะ หลายๆท่านบอกว่าเข้ามาดูแล้วไม่เจอเบอร์โทรเหมือนเดิม ซึ่งเบอร์โทรยังจุดอยู่จุดความคิดเห็นเหมือนเดิมนะครับผมนะแต่ขอให้ท่านอัปเดตระบบ YouTube ใหม่นะครับผมนะและจะได้เห็นเบอร์โทรหนึ่งจุดความคิดเห็นนะครับถ้าไม่เห็นจริงๆก็โทรมาปรึกษาหารือกันได้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปคุยคุยกับพี่เฟื่องนะครับผมเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอีกท่านหนึ่งนะครับผมนะและก็สามารถติดตามรับชมได้สองช่องทาง YouTube ตามไปเบิ่ง Official และก็ทางเพจ Facebook ตามไปเบิ่งยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะดูแลแชร์ดูแลแชร์ดูแลแชร์นะครับผมนะตามไปเบิ่งครับ เดี๋ยวเรามาพูดมาคุยกับพี่เฟื่องนะครับผมนะเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะในอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับผมพี่เฟื่องสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับครับสวัสดีครับ
ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือมันมายังไงไปยังไงพี่สายพันธุ์เลือดผสม
อ๋อก็ทีนี้คือว่าแม่ธรรมดาพื้นเมืองคือว่าลูกผสมครับ
ครับทับด้วยพ่อ
ทับก็ทับคือทับพ่อร้อย
เป็นพ่อร้อยของแอฟริกาหรืออะไรครับ
พ่อของออสเตรเลียครับ
ออสเตรเลียเลย
ออสเตรเลีย
อืม
พ่อพ่อคือพ่อพ่อนำเข้าแม่ไทยอะ
ครับ
แม่ไทยร้อยร้อยไทย
ก็แสดงว่าที่ฟาร์มเรามีพ่อของออสเตรเลียอยู่
ครับมีครับ
แล้วก็ทับกับสายพันธุ์บอเลือดผสมทั่วไปเนี่ย
ใช่ครับ
ลูกออกมาเป็นแบบไหนพี่มี
ลูกออกมาก็เหมือนพ่อมันนะครับขนาดแม่ขนาด้แม่สีน้ำตาลก็ลูกขาวคอแดงหมดเลย
โอ ครับพี่อยู่ตรงนี้โอ้ลูกออกมาก็จะขาวคอแดงหมดเลย
ครับครับ ครับขาวขาวคอแดงหมดเลย
อืมแล้ว
แม่แม่สีน้ำตาลแบบนั้นมันว่าพ่อมันให้เลือดดี
อืม
ออกมานี่ล่ำทุกตัวเลยครับ
ลำทุกตัว
ครับ
แล้วก่อนที่เราจะเอาแม่พันธุ์เลือดผสมที่พี่น้องเกษตรกรที่สนใจชมไปทั้งบ้านตอนนี้เราต้องผ่านกรรมวิธียังไงครับพี่ต้องเลือกยังไงดูยังไงตรวจลงตรวจเลือดเรียบร้อยไหม
โอ้ก็ดูลักษณะให้ให้เราพอใจอย่างเดียวครับเราพอใจลักษณะว่าราคาที่ไม่เกินแพงเกินที่เราจะที่ต้องซื้อมาเลี้ยงอะ
อ๋อ ครับ
ครับก็เหมือนว่าให้พ่อดีอย่างเดียว
อืม
พ่อดีอย่างเดียวคือว่าออกลูกมามันก็จะตามพ่อหมดเลย
ครับแสดง
สามเดือนนี่ยี่สิบโลขึ้นไปเลย
อ๋อแสดงว่าก็คุ้มสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะเลี้ยงแบบจำหน่ายอ่าแพะเนื้ออะไรอย่างงี้นะ
ครับครับแพะเนื้อโดยแพะแพะเนื้อนะก็โตไวโตไว
ครับคุ้มเลย อืม
เลี้ยงไวเลี้ยงเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายโตไวพูดง่ายๆใช่ไหมครับ
ครับ แล้วอาหารการกินที่เขาชอบล่ะครับพวกหญ้าแห้งพวกอะไรเงี้ย
มันก็หญ้าแห้งก็พอดีผมมีพันโคล่าปลูกพันโคล่าไว้ด้วยไงก็ตัด
ครับ
วันละสองเข่งครับวันละสองเข่งก็ให้กินแบบเนี้ยก็มีแล้วมีหญ้าแห้งพันโคล่าที่ตากตากตากไว้แห้งๆไว้อะเอามาให้กินมั่ง
อ๋อ ครับ นี่นะลูกที่เห็นออกมานี่นะ
ครับนี่แหละครับที่เห็นเห็นที่เดินเดินเนี่ยค้รับ
โอ เป็นผ่านพ่อร้อยออสเตรเลีย
ครับ
ที่เห็นตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับตัวเล็ก
เนี่ยสิบห้าวันครับ
ๆสิบห้าวันเนี่ยตัวขนาดนี้แล้ว
ครับสิบห้าวัน
อื
ยังไม่ได้เดือนละสิบห้าสิบหกวัน
ม ถือว่าประสบผลสำเร็จ
ครับครับเรียกว่าโตไว้ก็แบบแพะลูกผสมอะครับ
ทั่วไปอ๋อ
อ่าพ่อแบบพ่อพ่อมันมีแบบเชื้อที่ดีอะครับเชื้อเชื้อเชื้อดีเลือดดีเรามาผสมกับแพะพื้นเมืองเราแบบนี้ไง
อืม ครับ
ที่ลักษณะเราดูดูที่ถูกใจเราอะนะก็ออกลูกมาโดยที่ไม่ผิดหวัง
อืม ครับ
ครับลูกแต่ละตัวเหมือนพ่อหมดเลย
ครับแสดงว่าพี่น้องเกษตรกรที่รับชมทางบ้านอยากจะได้ลูกนอกสวยๆไปเลี้ยงนี่ก็สามารถผ่านแม่เลือดผสมนี่ไปราคาจับต้องได้แบบสบายๆไม่ต้องแพงมากเลยอย่างเงี้ยไปได้เลยอืม
ครับโกสบายสบายครับ ครับ ไปได้เลยสบาย มัน
นี่ถ้าเลี้ยงแนวจำหน่ายให้เกษตรกรคือเป็นสายพันธุ์ก็ได้เป็นชั่งเนื้อก็ได้เหรอครับหรือไง
ใช่ครับ ถ้าเป็นแม่ก็เป็นสายพันธุ์
อ๋อ
ถ้าเป็นแม่ก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง เลยครับ
ครับ
เอฟ หนึ่ง เลย ถ้าตัวผู้ก็เพื่อไปทำพ่อพันธุ์ได้
ถือ
ผมฝูง
ถือถือว่าสวยเลย
ครับ
แม่จะแดงอย่างนั้นก็จริงพอทับออกมาก็ขาวแดงหมดทั้งหมดเลย
ครับ ใช่ใช่ขาวคอแดงเหมือนพ่อหมดเลย
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างที่พี่น้องเห็นตอนนี้แหละเนี่ยจะออกมาเป็นแบบนี้หมดเลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่น่าสนใจแล้วอย่างนี้เราจากเลือดผสมธรรมดาเราต้องตรวจลุงตรวจเลือดทำพยาธิปกติไหมครับ
ครับปกติก็ดีว่าก่อนซื้อมาแล้วก็เจาะเลือดก่อน
อ
ครับเจาะเลือดืให้หมอเช็คเลือดก่อนว่าเลือดดีไหมใช่ไหมครับเพราะพ่อเรามาเลือดเต็มร้อยอยู่แล้ว
ม ครับ
เกิดว่าไปเจอแม่ไม่ดีก็พาพ่อเสีย
อืมแล้วเราต้องจำกัดอายุของแม่พันธุ์ไหม
แม่พันธุ์ไม่จำกัดจำกัดครับขอให้สุขภาพดีเลือดดีเท่านั้นเอง
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
อ๋ออย่างนี้มีการควบคุมปริมาณที่จะผลิตไหมครับหรือว่ารอให้เป็นสัตว์ตามธรรมชาติแล้วปล่อยใส่เลย
ปล่อยทำธรรมชาติเลยครับ
อ๋อ
ธรรมชาติเป็นเป็นสัตว์ตอนไหนก็ทับตอนนั้น
ครับเอามารวมฝูงเลยไหมพ่อพันธุ์หรือว่าแยก
ครับ พ่อพันธุ์ผมแยกครับไม่ได้ไม่ไม่ได้มารวมครับ
อ๋อเวลา
ทับเสร็จก็เข้าห้องเก็บ
อืมตัวไหนเป็นสัตว์ทับตัวนั้น
เป็นเป็นสัตว์ก็เอาลงมาทับ
ครับที่ถามไม่ใช่หรอกเกิดพี่น้องเกษตรกรเราอยากจะทำแบบนี้คือต้องทำอย่างนั้นเลยไม่ได้เอามาปล่อยรวมแบบเนี้ย
ใช่ ครับ ครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันโทรมไง
เดี๋ยวโทรมครับ
ครับบางทีตวงมันมันทับสองวันสามวันอย่างนั้นอ่ะ
อ
ใช่ไหมืเราให้แค่ทับแค่ครั้งสองครั้งพอ
มครับ ครับติดไหมครั้งสองครั้ง
ติดครับ
อ๋อ
ก็นี่ครั้งสองครั้งก็เก็บขึ้นเลย
ครับ
ไม่ให้มาวิ่งกวดนะครับ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือท้องทุกตัวเลย
ครับท้องทุกตัวแล้วก็แม่ลูกมั่งครับ
ครับนี่ตัวนี้เป็นเลือดผสมบอแองโกไม่มีเขาแล้วตัวนี้นะนี่ก็ทับแล้ว
ครับ ครับ
แล้วลูกออกมาเหมือนพ่อ
ลูกออกมาเนี่ยครับเนี่ยสีนี่เลย
โอ้นี่คือลูกเขาเลย
ครับลูกเขาเลย
เนี่ยอืมเนี่ย
เป็นไง
เห็นผลเลยนั่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวหนึ่ง
<laughs> เนี่ยนะครับเนี่ย
นี่แปดสาม
โอ้โห
แฝดสามเนี่ยแฝดสามเนี่ย
แปดสามนะเนี่ยแปดตัวเนี่ย
แฝดสามโอ้โหเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
งานเข้าเลยนะถ้าหลุดเนี่ย
<laughs> นั่นแหละ
โอ้โหนี่นี่นี่
สามตัวนะแฝดสามแล้วครับเนี่ย
ถือว่าคุ้มเลย
อ่า
เนี่ยสามตัวเลย
แค่
อืม
แปดสอง
สีสามอาทิตย์ครับครึ่งเดือนกว่า
ครับอืมคือแม่พันธุ์ต้นทุนต่ำแต่เน้นหนักที่พ่อพันธุ์
ครับ ครับ
เวลามาเลี้ยงนี่ก็จะโตไวน้ำหนักได้
ครับ
มันจะลดค่าใช้จ่ายตรงจุดนั้นไป
ใช่โอ้โหลดทุกอย่างเลยครับ
ครับอือถือว่าคุ้มเลย
ถ้าพ่อผมเคยเลี้ยงพอลูกผสมธรรมดาโอ้โหหกเดือนเจ็ดเดือนยังไม่ได้ขายเลย
อ๋อ
ลูกมันนะ
ครับ
แค่สิบห้าโลสิบแปดโลอีเลี้ยงแค่สามเดือนยี่สิบห้าโล
สบายๆ
สบายเลย
อื ม
มันเหมือนมันว่าย่นเวลาครับย่นเวลาไปอีกเยอะเลยครับ
ครับ แล้วสุขภาพร่างกายการเลี้ยงก็เหมือนกับเลือดผสมทั่วไปเลย
ครับทั่วไปเลยเหมือนกันเลย
อืมถือว่าง่าย
ก็เหมือนแพะเลี้ยงเราเลี้ยงแพะทั่วไปเลยครับแต่ว่าเพียงแค่เราเปลี่ยนสายพันธุ์เท่านั้นเองให้พ่อดีอย่างเดียว
อ๋อ ครับตัวนี้เขาเรียกว่าพัฒนาสายพันธุ์ไป
ครับ
อืมแต่พัฒนาด้วยอ่าแม่พันธุ์เลือดผสมลดต้นทุนในจุดนั้นหลายๆท่านก็บอกว่าโอ้โหแล้วแม่เลือดผสมไล่ทุ่งเราทับพ่อร้อยได้ไหมแสดงว่าได้เลยชัดเจนในคำตอบเลย
ครับ ชัดเจนเลย
อื้อฮือ เห็น ๆ เลยถือว่าสวยทุกตัว แล้วก็เลี้ยงแบบเนี้ยในพื้นที่ที่ ตรงนี้น่าจะประมาณสัก ร้อย ตารางวาอยู่ได้
ครับแบบเลี้ยงง่ายๆไม่ต้องเราไม่ต้องมาโหที่กว้างสามสี่ไร่ถึงนะไม่ต้องที่เยอะแล้ว
ครับ ครับ อืม ตัวนี้เราเลี้ยงแบบยืนโรงเรือนเลยเขาเรียก
มันจะมันจำเป็น ครับยืนโรงเรือนเลย
ครับ แต่มีพื้นที่ให้ลงมากินหญ้า
ครับใช่ครับเพียงว่าเรามีอาหารให้กินเท่านั้นเอง
อืม
ครับถ้าเราไม่มีอาหารเราก็ต้องคือว่าต้องปล่อย
อืม ครับ
ปล่อยวิ่งไปวิ่งมาทิ้งก็แพะมันเหนื่อยเหมือนกันนะครับถึงนะเออมันก็จะอ้วนยากเหมือนกัน
ครับ แล้วอย่างงี้เราจะตัดปัญหาเรื่องทำพยาธิไหมครับ ต้องมีพยาธิต้องทำไหม?
พยาธิก็ปกติครับถ่ายทิ้งก็ ช่วงที่หน้าฝนก็สามเดือนครั้งถ้าฝนไม่ค่อยมีก็หกเดือนครั้ง
อืม ครับ ตัวนี้เราเริ่มพัฒนามานานยังครับพี่เฟื่อง ที่เราเห็นอยู่ตอนเนี้ย ที่พี่น้องเกษตรกรเห็นตอนเนี้ย เริ่มมาพัฒนาตรงเอาพ่อร้อยมาใส่แม่พันธุ์เลือดผสมเนี่ยนานหรือยัง?
ช่วง อ๋ออีกช่วงนี้เราก็ เป็นที่ช่วงที่แรกเลยครับเพราะว่าช่วงลงก่อนผมเลี้ยงแพะไล่ทุ่งมา
อ๋ออืม
ไม่ไม่ประสบความสำเร็จ
อ๋อ ตัวนี้ชุดแรกเลย
ครับนี่ชุดแรกเลย
มันเป็นยังไงครับที่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ?
เพราะว่ามันมันตายเยอะ
อ๋อ
มันตายเยอะเปิดเช้าเปิดมาทิ้งน้ำค้างแห้งมั่งไม่แห้งมั่งนะครับปล่อยไปกินหญ้าทิ้งมันมีน้ำตามแอ่งมันไปกินน้ำเกิดทีฝนตกปุ๊บ
ครับ
แม่มีลูก แม่ไปกินน้ำที่ไม่ดีสกปรกมาลูกกินนม
อืม
ท้องเสียตาย
ครับ อ
เป็นพืยาธิครับ
ม เราเลยหันมาเลี้ยงแบบเนี้ย
อ่าลงเดี๋ยวเราได้หันมาเลี้ยงแบบที่ไม่ต้องปล่อยเลี้ยง
ครับแบบ
ยืนลงเลย
ยืนโรงเลย ยืนโรงเรือนแบบนี้แต่มีพื้นที่ให้กินแบบเนี้ย
ครับ ครับ
โดยที่เรามี อ่า แปลงหญ้าเป็นของเราเอง ตัดแล้วก็มาให้อย่างงี้ หญ้าอย่างอื่น อาหารอย่างอื่นได้ไหม หญ้าอย่างอื่นได้ไหมครับ
ก็มีครับตอนเย็นผมกินข้าวโพดบด
กฐิน ข้าวโพดบด กฐิน เงี้ยเนาะ
ครับต้องข้าวโพดบดซื้อต้องข้าวโพดบดมากินเสริมมาตอนเย็น
อืม ครับ โอ้โฮ นี่ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องขึ้น อ่า เกษตรกรที่ชมทางบ้านขึ้นไปดูโรงเรือน ดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ชุดที่อยู่ข้างบนนี่เป็นชุดของ
ชุดของออสเตรเลียกับแอฟริกา
อ๋อ เป็นร้อยหมดเลย
ครับร้อยหมดเลย
อืม แล้วจะได้เห็นพ่อพันธุ์ที่ทับชุดและผสมเนี่ย
ครับ
ไป ไปเบิ่งกันครับ
อ่านะครับ